สวัสดีครับ มาเบิ่งเพิ่นยกเฮือนครับมื้อนี้ ยกเสาครับ ตั้งเสา มื้อสันวันดีครับ ก็ได้ฤกษ์ได้ยาม ก็ ยกเสาขึ้นครับ เอาฤกษ์เอาชัยครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ
นี่จะซื้อมาหน่อยพ่อน้องบักอือ
นี่ก็คือโครงเหล็กหลังคาครับ เตรียมไว้ครับ ส่วนเสาก็ ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ มาบ่ทันตอนยกครับ ก็มาถ่ายตอนที่ยกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวย่างมาเบิ่ง รอบๆนำกันครับ ก็ เอาฤกษ์เอาชัยเนาะครับ มื้อสันวันดี ตั้งเสา ยกขึ้นแล้วก็ ตีไม้ประคองไว้ครับ ประคองบ่ให้เสาล้มครับ ยึดไว้ นี่ก็คือความลึกของเสาครับ ข้างล่างเทปูนรองไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็สิย่างเบิ่งรอบๆเลยครับ มื้อนี้ก็แดดดีเลยครับ ข้างๆก็สิเป็นสวนมันครับ ส่วนทางนี้ก็คือทีมงานของช่างครับ ช่างเพิ่นก็ พักผ่อนจักหน่อยครับ หลังจากที่ยกเสาขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งรอบๆครับ ไกลๆพุ่นก็กำลังปลูกมันอยู่ครับ ตอนตั้งเสาก็ ใช้คนสามคนตั้งครับ แป๊บเดียวครับ ผมมาบ่ทันครับ แล้วก่อน ตอนนี้ช่างเพิ่นก็เริ่มลงมือเฮ็ดงานต่อแล้วครับ เตรียมเชือก สิหย่อนลูกดิ่งครับ ใส่ลูกดิ่ง นี่ครับ เพิ่นก็เตรียมลูกดิ่งเรียบร้อยแล้วครับ สิตั้งความตรงของเสาครับ หย่อนลูกดิ่ง นอกจากหย่อนลูกดิ่งแล้วก็ขึงเชือก ขึงเชือกซ้ายขวาพร้อมเลยครับ ตั้งความตรงของเสาครับ ตอนนี้ก็กำลังขึงเชือกอยู่ครับ เริ่มลงมือแล้วครับ ขึงเชือกแล้วก็ปรับตำแหน่งปรับความตรงครับ ตอนนี้ก็เป็นการตั้งระยะความตรงครับ ตอนนี้ก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ